รีวิวอิกริสเป็นยังไงไปดู เฮ้ยน้องพี่ live stream ทุกวันตอนสองทุ่มอย่าลืมมาดูพี่ด้วยเว้ย เข้าใจเปล่ามาดูพี่ด้วย โอเคครับก็รหัสนี้นะครับเป็นของน้องบารอนนะครับน้องรักของพี่เองนะครับน้องเขาให้รหัสพี่ยืมมานะ อันดับแรกนะครับอิกริสนะครับเป็นตัวลับนะครับที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับในอัปเดตล่าสุดเนาะ ก็จะมาในตู้ limited นะครับเนี่ยไม่มีการันตีนะครับสุ่มเอาแบบแล้วแต่เวรแต่กรรมอะแล้วแต่แบบ ดวงอะที่มึงทำมาในชาติปางก่อนอะเนี่ย เป็นเงาเนี่ยครับก็จะสุ่มมานะครับ สำหรับของ Evo นะครับอิกริสก็จะใช้เป็น Curse Soul นะครับ นี่นะครับก็จะใช้เป็นดาวฟ้านะครับสิบสี่ดาวแดงสิบสี่ดาวเหลืองสามสิบห้าดาวเขียวสิบสามแล้วก็ดาวลุ้งสามนะครับใช้เงิน สามหมื่นแปดพัน นะครับ Curse Soul นะครับมานะครับก็จะสามารถ Evo ได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าอิกริสจะโหดขนาดไหนนะครับไปดู Let's go โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาใน Infinity Mode แล้วนะครับเดี๋ยวโอ้โหใช้วาง สองพันสองร้อยห้าสิบ เลยนะครับเดี๋ยวขอวางตังก่อนแล้วกัน วางตัวตังก่อนรอก่อนรอก่อน รออีกรีดก่อนรอก่อน ต้องวางตัวอื่นไปก่อนปะวะ วางตัวอื่นวางตัวอื่นไปก่อนปะวะ วางตัวอื่นไปตรงนี้แล้วกัน รอแป๊บนึงนะครับต้องใช้ตังค์จำนวนมาก สองมาสองอุ้ยมายัง มาแล้วโอเค วางตรงนี้เลยแล้วกัน วางตรงนี้แล้วกันวางตรงนี้แล้วกัน ปึ้ง ใช้ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับในการวางนะครับ ไหนมาดู skill ก่อน skill แรกนะครับก็จะเป็น เหมือนแบบอะไรอะฟันอากาศแล้วก็ เอ้ยเหมือนเสกขึ้นอะไรลงหัวมอนอะก็จะแบบตายไปเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็การโจมตีก็จะเป็นวงอย่างนี้นะครับเนี่ย เป็นวงอย่างนี้เนาะการโจมการโจมตี เป็นวงประมาณนี้เป็นวงประมาณนี้วงกลมวงกลม ขั้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวพี่ต้องอัพตังค์ก่อนปะวะ ไม่รู้ว่าแบบใช้ตังค์เยอะหรือเปล่าอะ ขั้นต่อไปนะครับที่อัพนะครับก็ skill เดิมนะครับส่วน ระยะจะเพิ่มขึ้นนะครับ cooldown ลดลง damage เพิ่มขึ้นนะครับใช้สามพันนะครับ ขั้นที่สามนะครับ skill เปลี่ยนนะครับ ระยะ ระยะเพิ่มขึ้นนะครับ cooldown เพิ่มขึ้นนะครับ damage เพิ่มขึ้นเหมือนกันครับใช้ สามพันแปดร้อย นะครับ โหยิงลูกเหมือนเป็นลูกบอลอะไรลงออกไปอ่ะขอดูไหม ยิงเหมือนเป็นลูกบอลคลื่นพลังอ่ะแบบดำๆอ่ะออกไปอ่ะ เนี่ยดูอ่ะขึ้นมนุษย์ยูอ่ะโคตรเท่เอ้ย โคตรเท่อะครับ อืม โคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่ ขั้นต่อไปนะครับก็ยังเป็น skill เดิมเนาะ ระยะนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับ damage เพิ่มขึ้นเหมือนกัน ใช้ สี่พันห้าร้อย ครับ ขั้นที่ห้านะครับ skill เปลี่ยนนะครับ ส่วนระยะเพิ่มขึ้นนะครับ cooldown เพิ่มขึ้นนะครับ damage เพิ่มขึ้นเหมือนกันครับใช้ ห้าพันห้าร้อย ครับ ไหนมาดู skill กัน โอ้โหทำอะไรอ่ะจะขอดูชัดๆก่อน เหมือนแบบเสกพลังขึ้นมานะครับ แล้วก็ ดูครับโจมตีก็ยังเป็นวงเหมือนเดิมนะ เหมือนเสกขึ้นขึ้นพลังขึ้นมาขอดูชัดๆก่อน เสกขึ้นพลังขึ้นมาครับเนี่ย เอาเรื่องนะเอาจริงๆอ่ะเท่นะ ขั้นต่อไปนะครับขั้นที่หกนะก็ยังเป็น skill เดิมอยู่นะแล้วก็ระยะนะครับ เพิ่มขึ้นนะ cooldown ลดลง damage เพิ่มขึ้นเหมือนกันครับใช้ หกพันสองร้อย ขั้นที่เจ็ดครับ skill เปลี่ยนนะครับ ระยะ เพิ่มขึ้นนะครับ cooldown เพิ่มขึ้น damage เพิ่มขึ้นเหมือนกันครับใช้ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ไหนขอดู skill สิ โอ้โหเหมือนเสกขึ้นแบบพลังลงมาจากบนฟ้า เสกขึ้นพลังลงมาจากบนฟ้าดูดิ โหแบบคือแบบขึ้นลงมาปุ๊บคือแบบมอนหายอ่ะไม่ทันได้เห็นตัว แล้วก็เนี่ยเวลาอีกีเขาโจมตีนะครับมันจะติดสถานะหวาดกลัวด้วยนะเนี่ย มันเป็นสถานะอะไรอ่ะที่แบบเป็นหน้าปีศาจอ่ะมันจะทำให้แบบ ตีแรงขึ้นนะครับ จะทำให้ตีแรงขึ้นนะ โอเคครับขั้นต่อไป ขั้นที่แปดเนาะ skill ยังเป็น skill เดิม อ่าระยะ เพิ่มขึ้นนะครับ cooldown ลดลง damage เพิ่มขึ้นเหมือนกันครับใช้ แปดพันห้าร้อย ขั้นที่เก้านะครับ skill เปลี่ยนนะครับ cooldown เอ้ยไม่ใช่ระยะไกลขึ้นนะครับ cooldown เพิ่มขึ้นเหมือนกันครับแล้วก็ damage ก็เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับใช้ หนึ่งหมื่น อุ้ยอันนี้แบบ เปลี่ยนการโจมตีเป็นแบบ Full เอ โอ อี นะแบบวงแบบโคตรกว้างอ่ะทุกคนดูดิ วงกว้างมากอ่ะ โอ้โหคำรามเหมือนเป็นคำรามอ่ะคำรามสู้ศึกอะไรอย่างนั้นอ่ะ วง skill กว้างมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้ง โอ้โหหายหมดอะใครเข้ามาในวงนี้คือแบบหายหมดอะ โคตรตึงอะครับบอกเลยโคตรตึง นี่ครับเหมือนแบบเหมือนเป็นคำรามสู้ศึกอะไรอย่างนั้นอะ หายหมดอะ ขั้นต่อไปนะครับ เป็นท่าเดิมนะครับระยะเพิ่มขึ้นนะครับ cooldown ลดลง damage เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณหมื่นหนึ่ง ใช้เงินหมื่นสองครับ โหยังไม่จบอีก ยังไม่หมดทุกคนเดี๋ยวเรามี skill พิเศษด้วยนะครับตอนนี้ มี skill พิเศษด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเราล็อกกดเลยยี่ยี่สิบวิเนี่ยเอ้ยสามสิบวิเนี่ยเป็น skill พิเศษนะครับเดี๋ยวรอเลย รอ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  รอก่อนรอก่อนรอก่อน รอตังค์ด้วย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  โคตรเท่อะครับบอกเลย โคตรเท่อะครับ มาครับ skill มาแล้วนะเดี๋ยวผมลองลองกดเลย กดละเอ้ยเหมือนแบบอะไรอะปักดาบลงพื้นเหรอ ปักดาบลงพื้นอะแล้วไงอะ มันเป็น skill พิเศษอะเนี่ยปรับเมื่อกี้เหมือนดาบมันร่วงลงมาทุกคนเห็นปะ มันดาบมันดาบมันร่วงลงมา โคตรตึงอะ แต่ไม่รู้นะว่า damage เท่าไหร่เพราะว่าแบบมันมันไม่มีมอนแบบเดินอะไรเข้ามาได้เลยอะ เป็นท่าพิเศษนะครับเดี๋ยว cooldown มาแล้วเดี๋ยวกดให้ดูอีกรอบ เดี๋ยว up ก่อน อ่าขั้นที่สิบเอ็ดนะครับระยะ เพิ่มขึ้นนะครับ cooldown ลดลงนะครับ damage เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณหมื่นหนึ่งใช้เงินหมื่นห้านะครับ โอเค max ละเดี๋ยวพี่กด skill ดาบให้ดูอีกรอบนะ ทุกคนจับตาดูนะ โอ้โหหายหมดอะครับบอกเลยเหมือนเรียกดาบลงมาจากพื้นอะอะไรอย่างนั้นอะ เออไม่ใช่เหมือนเรียกดาบลงมาจากสวรรค์อะเออเหมือนดาบสวรรค์อะ เอ้ยครับน้องๆสำหรับ อีกรีดก็คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้แบบข้างใต้คลิปนะน้องสำหรับพี่ก็คือแบบโคตรเท่อะโคตรเท่โคตรอันตรายอะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาดูพี่ live stream นะครับพี่ live stream ทุกวันตอนสองทุ่มนะครับไว้มาเจอพี่ตอนสองทุ่มด้วยนะครับบ๊ายบาย